ใครคือ Cypher Cypher Space Marine ผู้ลึกลับที่สุดแห่ง Dark Angel ผู้มีชีวิตมาตั้งแต่ยุค Horus Heresy และเป็นหนึ่งใน Fallen หรือ Dark Angel ผู้ทรยศต่อ Primarch ไลออนเอลจอห์นสัน กลุ่ม Marine ผู้นำการล่มสลายมาสู่ดาวบ้านเกิดคาลิบัน เป็นเหตุให้ไลออนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของ Warhammer Cypher คือหนึ่งใน Fallen ที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดของ Dark Angel แต่ผ่านไปกว่าหมื่นปี เขาก็ยังคงหลบเลี่ยงเงื้อมือแห่งการตามล่าได้เสมอ มีข่าวลือว่าเขาอาจจะเป็นสมาชิกระดับก่อตั้งของ Legion ดั้งเดิม และเป็นผู้ที่มีทักษะการรบที่สามารถปลิดชีพศัตรูได้ก่อนที่อีกฝ่ายจะรู้ตัวเสียอีก Cypher มักจะปรากฏตัวในชุดคลุมแบบดั้งเดิมของ Dark Angel พร้อมกับอาวุธคู่ประจำกาย คือปืนพก plasma pistol และปืน bolt pistol ใน 2 มือ ที่ยิงไม่เคยพลาดเป้า และลุยเดี่ยวได้ดังหน่วย Moritat ในตำนาน สิ่งที่ทำให้ Cypher แตกต่างจากพวก Fallen อื่นๆ คือเขาไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างชัดเจน บางครั้งเขาก็ช่วยเหล่าผู้ภักดีต่อจักรวรรดิ บางครั้งเขาก็ช่วยเหลือเหล่าผู้ทรยศ เขาเดินบนเส้นแบ่งบางๆระหว่างศัตรูและพันธมิตรทำให้ไม่มีใครนิยามได้ว่าเขาอยู่ฝ่ายใดกันแน่ ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีอีกเสียงเล่าว่า เขาคือผู้ถือครองดาบ Lion Sword อยู่กับตัว